สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผม อยู่กับเกม Rush Royale กับช่องของ NooBTiew Channel นะ ก็หลังจากที่มันอัปเดต patch ที่ ยี่สิบสามจุดสอง มานะ ทำให้ตัว Corsair นี่คือเปลี่ยนวิธีการเล่นนะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการเล่น Corsair ใน Co op ละกัน ก่อนที่จะไปสาธิตเราเรามาดูก่อนนะ ว่ามันเปลี่ยนอะไรไปตรงไหนกันบ้าง ก็คือจะขอรีวิวที่ตัว Corsair เลเวลเก้านะ เมื่อก่อนคือมันจะสามารถอัพเลเวลการ์ด mana ด้านล่างได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้คือขั้นแรกเลย กดอัพไม่ได้แล้วนะ คือถ้าจะเป็นการกดอัพคือการกดใช้ skill ของมัน โอเค ต่อไปยิ่งเหลี่ยมเยอะ ยิ่งตัว Corsair เหลี่ยมเยอะเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่ง damage ของระเบิดก็จะยิ่งแรงขึ้นนะ ทั้งระเบิดธรรมดากับ Nasty Bomb เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นตามเหลี่ยม อ่าฮะ ไอความสามารถของไอตัว Corsair ก็คือที่ต้องกดใช้การ์ด mana ก็คือมันจะทำให้ไอตัว Nasty Bomb ที่เมื่อก่อน patch ที่แล้วอะมันจะอยู่เฉยๆใช่ไหมรอให้มอนมาเหยียบ รอให้บอสมาเหยียบ พอเปลี่ยนมาเป็น patch นี้ปุ๊บใช่ไหม เป็นการกดใช้ skill จะทำให้ไอตัว Nasty Bomb เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้นะ เดินได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชั้นสิบเลยแล้วกัน เป็นการสาธิตนะ โอเค อ้าว ห้ามใช้ skill นะ ห้ามอัพการ์ด mana ก็เลยใช้ skill ของไอตัว Corsair ไม่ได้ เดี๋ยวบอส wave ต่อไปใช้ให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องทำอะไร ลงตัวให้เต็มกระดานไปก่อน เซตที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะ มีตัว Corsair ใช่ไหมมีตัวผี Ripper มีโจ๊กแดง มีผีเสื้อ แล้วก็มีตัวเยลลี่นะ Scrapper สามารถไปจัด deck ตามที่ตัวเองถนัดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องลอกทีก็ได้โอเค เดี๋ยว เราจะทำการยัดเหลี่ยมไอ Corsair เลยแล้วกัน ระเบิดมันจะได้มี damage แรงขึ้นนะ จากที่อธิบายไปตอนต้นเมื่อสักครู่ ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรฮะ ลงตัวไปก่อน โอเค มา เดี๋ยวเราตานี้เวฟนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของไอตัว Corsair กัน เดี๋ยวทีนี้เราก็ อัพเหลี่ยมนะ อัพเหลี่ยม Corsair ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไว้ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวก็อัพการ์ดไอตัว Ripper ไว้ ที่พี่เอาไอตัว Ripper มา คือถ้าเกิดเป็นไอพวก monster ที่เป็นตัวบินอะพวกเป็นแมงปออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่โดนระเบิดนะ ก็เลยต้องเอาไอตัว Ripper เนี่ยมาคอยจัดการให้ นะ โอเค นี่เราดูนะ พี่จะเริ่มกด skill ของไอตัว Corsair ให้ดู ก็คือเห็นระเบิด Nasty Bomb ที่อยู่ตามตามทางเดินใช่ไหม พอกดปุ๊บ มันจะเดินเข้ามาหา เดินเข้ามาหาปากประตู ถ้าเรากดอีกทีนึงมันก็จะเป็นการหยุดเดิน ทีนี้เราก็รอ รอให้บอสจะออกมา แต่ทำให้ดู คือแบบบอสยังไม่ทันทำอะไรเราได้เลยนะ บอสตุยแล้ว โคตรโหด อ่ะ เนี่ยดูกดเดินลงมาเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย ทีนี้เราก็ ยัดเหลี่ยม Corsair พยายามทำ Corsair ให้ได้หลายๆตัว ไอตัว Ripper นี่มีไว้แค่ สองสาม ตัวก็พอนะ ที่เหลือเราก็เน้น Corsair ไปเลย ไอตัว Scrapper ไอตัวเยลลี่นี่คือพี่ไว้กินตอนหลังๆนะ ทำให้เหลี่ยมมันเยอะๆ แต่ตอนนี้แรกๆก็ ไอ้นี่ไปก่อน เน้น Corsair ไปก่อน โอเค สวย เดี๋ยวได้ mana rain ด้วยสบายเลย อืม เราต้องทำการเขาเรียกว่าอะไร ดองไอ้ระเบิด Nasty Bomb ไว้เยอะๆนะ เวลาไอ้ Tribunal จะออกมาเงี้ย เรากดให้มันเดินมาใช่ปะคือแบบมันยังไม่ทันได้ลดเหลี่ยมของตัวเราเลยนะ มันตุยแล้ว เพราะฉะนั้นต้องดองไอ้ ระเบิดนี่ไว้เยอะๆ โอเค ไว้ประมาณนี้ก่อน นี่เราก็พยายามเอาเดินเอามันมาจ่อไว้ปากทาง โอเคเราดูนะ เนี่ยกดให้มันเดินมาอย่างเงี้ยมาจ่อปากประตู บอสก็จะแบบว่าตุย แต่เมื่อกี้คือเหมือนระเบิดมันยังเยอะไม่พอนะ ก็เลยแบบว่าโดนบอสลดเหลี่ยมไป อืม ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราก็เอาไอ้ตัวเยลลี่สแคปเปอร์เนี่ย กินเพิ่มเหลี่ยมคอแซไปนะ กินเพิ่มเหลี่ยมไปเรื่อยๆ อืม เนี่ยไอ้ตัวนี้ยังโหดเลยเนี่ย damage ยังแรงอ่ะ ก็จะเล่นประมาณนี้ ง่ายๆนะ น่าเล่นกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันต้องรอให้บอสเดินมาเหยียบใช่ปะแล้วไอ้พวกระเบิด nasty ที่มันอยู่แบบปากทาง เส้นชัยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะไม่โดนบอสเหยียบเลยนะ มันก็จะเสียเปล่า อันนี้คือเราสามารถขยับให้มันมาอยู่ ใกล้ๆปากประตูได้เลย ที่เหลือก็แค่ดอง ดองระเบิดไว้เยอะๆ แค่นั้นแหละ ส่วนใครจะแบบเอาเสาไนท์มาใช้ก็ได้นะ ไอตัวคอแซมันจะได้แบบ ปาระเบิดไวขึ้น โอเค พอหมด wave เนี่ยเราก็กดให้ระเบิดมันเดินมาได้เลยนะ เนี่ยเราก็กดให้ระเบิดมันเดินออกมาเลย พอบอสออกมามันก็จะโดนระเบิดเรานะ แป๊บเดียวตุยเห็นไหม เอา เพื่อนหลุดแล้วหรือเปล่าเนี่ย รอสักแป๊บนะ เพื่อนน่าจะหลุด นั่นเรียบร้อย เพื่อนเราหลุดไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร เราก็ เล่นของเราต่อ ถ้าเพื่อนของเราไม่กลับมานี่คือ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะที่แบบจะไม่ชนะ เพราะว่าไอ้ลิงอะไอ้บอสสุดท้ายบอสตัวบอสลิงอะ แต่ ก็ มอนเลือด monster ของ wave หลังๆมันเยอะ เราปาระเบิดไม่ทันนะ เราก็ภาวนาให้เพื่อนแบบช่วยเราให้ถึงที่สุด วิธีการเล่นก็น่าจะประมาณนี้แหละ ถึงถ้าถามว่าน่าเล่นไหม น่าเล่นกว่าเมื่อก่อน ถ้าใครจะคิดเอาไปลองเล่นใน พี วี พี หรือว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้เหลี่ยมให้ให้ไอเลเวลการ์ดมาสูงๆหน่อยนะ อย่างของพี่อันนี้มันเลเวลเก้าไง ถ้าเกิดใครจะเอาไปลองเล่นเงี้ยก็เลเวล สิบเลเวลสิบเอ็ดอะไรก็น่าจะพอไหวอยู่ โอเค เดี๋ยวดองมานาไว้ก่อน ถ้าเกิดแบบเพื่อนเราไม่ช่วยยิงอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ไหวนะ เพราะว่า ไอตัว Corsair ที่เหลี่ยม ไอการ์ด การ์ดมันเลเวลน้อยอะ เพิ่งเลเวลเก้า โอเค บอสมาแล้ว ให้ระเบิดเดินมาเลย เห็นปะ บอสตุยอย่างไว โอ้ โดนหมากฝรั่งหลายตัวเลยตัวโหดๆ โอ้โห งานหยาบแท้ ห้ามใช้ skill กับบอส assassin เรียบร้อยจ้า ยังไงก็โดน คาดว่าน่าจะโดนฟันแน่ๆแล้วทิ้งแน่ๆแล้วตัวหนึ่ง เออ ช่างมันปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนก็แล้วกัน ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่แบบว่ามามาหายหายนะ เพราะว่า ประประเด็นแรกเลยก็คือที่รู้สึกอิ่มตัวหน่อยๆกับเกม Rush Royale เนี่ยไม่รู้ว่า จะเล่นตัวอะไรดีเนาะไม่รู้จะเอาตัวไหนมารีวิว ลงให้ดูดี ก็เลยไม่ได้อัด แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย ขนาดจะฟาร์มแต่ละวันเอาเหรียญดองไว้เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยได้ฟาร์มนะ ก็ต้องกราบขออภัย อีกทีหนึ่งมาณที่นี้ด้วย แต่ก็ถ้าสมมุติพี่มองเห็นว่ามีตัวอะไรที่น่าอัดทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูแล้วกัน มาลงคลิปให้ดูเนาะ ส่วนถ้าใครอยากให้พาผ่าน อะไรอย่างเงี้ยก็แชท Facebook มาได้นะ Facebook อยู่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube เลย หรือจะถามอะไรจะคุยอะไรเกี่ยวกับรัฐก็ได้ก็แชทมา ผมพี่ตอบหมด แต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็จะตอบช้าหน่อย โอเค โอ้โห โดนฉีตัวเลเวลโหด โดนฟัน เซ็งจัดเลย โอ้ยแต่มานาก็มาหาอีก ที่ดองดองไว้หมดกัน โอเค แต่ไม่เป็นไรนะ เราดองระเบิดไว้เหมือนเดิม รอไอ้แกนมาสเตอร์มันมาเหยียบ ตอนนี้เคลียร์ออกไปก่อน ถ้าเจ้าเยลลี่ผสมกันนี่ จะได้ตัวอะไรออกมาวะ ได้เยลลี่เลเวลสี่ออกมานี่คือแบบว่าเซ็งเลยนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน อีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าที่ผสมแล้วกลัวจะได้เยลลี่เหลือเกิน อ๋อสวย โอเค ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนละกัน ตอนนี้เราก็เน้นดองระเบิดไปเรื่อยๆ เนี่ยดูไอ้ระเบิดตรงแถวตรงทางเดินกลางนี่ ถ้าเกิดสมมุติว่ากดเรียกมันเดินออกมานะ บอสนี่น่าจะโดนทีเดียวตุยเลยมั้งเนี่ย แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้อเสียคือเวลาพวกมินิไอ mini boss เนี่ยเลือดมันเยอะใช่ไหม มันเป็นตัวแบบโอ้โหลูดระเบิดเลยอะ โอเคมาแล้วกดเดินได้เลย ตูมตูม โหกดเดินช้าไปอะโดนสลับเลย เจ็บปวด แล้วเป็นแบบผสมเป็นเยลลี่เลเวลห้านี่คือเจ็บปวดที่สุด โอเค ไว้แค่นี้ต่อ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ พี่จะได้แบบมีแรงฮึดที่จะ หาตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมาเล่นให้ดู จริงๆมันมีตัวที่แบบว่าพี่อัพจน level max หลายตัวแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ มาอัดคลิปให้ดูอะไรนะ พอรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อืม ระเบิดก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เราก็ดองฮะ ดองระเบิดไปเรื่อยๆ รอบอสลิงออกมาก็กดให้มันเดินมาเหมือนเดิม ถ้าสมมุติจะเปลี่ยนเอาเสาไนท์มาแทนไอ้ก๊อปปี้แดงก็ได้นะ ไอ้ตัวโจ๊กแดงเนี่ย เอาเสาไนท์มา ที่มี talent talent เก้าอ่ะ ฝั่งซ้ายมืออย่างเงี้ย เอามาแทนโจ๊กแดงก็ได้ มันก็ไอตัวระเบิดเรามันก็จะปาไวขึ้นไง คืออันนี้พี่เหมือนแบบ เน้น damage นะ มันจะได้แบบเหลี่ยมมันจะได้สูงสูง แต่พอเอามาเล่นปุ๊บก็เหลี่ยมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มีสูงสองตัว อุ้ยกระตุกแท้ โอ้โห ดูดิ มันรูดระเบิดที่เราดองไว้ไปหมดเลยอะ โอเค กดเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่ตุยสักตัว ซวยแล้ว จะชนะไหมเนี่ย เหรอแบบ เรียบร้อย เฮ้ย ชนะอยู่ เพื่อนแบก โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการเล่น Corsair ที่อัปเดตมาใหม่ patch ยี่สิบสามจุดสอง นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกัน damage ก็ประมาณนี้ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เพราะว่าไอตัว Corsair พี่เลเวลน้อยนะ แค่เลเวลเก้าเอง โอเค ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยละกัน เพราะจะดูโฆษณาเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย